เจริญพร พบกันในซีรีส์ตื่นรู้กับ สิบสาม เทคนิคในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี เทคนิคที่สี่ การอธิษฐานจิต เทคนิคที่สี่ ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี มีชื่อว่าการอธิษฐานจิต การอธิษฐานจิตนั้นเราจะอธิษฐานบนความดี บนความมีสติ โดยจะไม่อธิษฐานบนความโลภ ความโกรธ หรือว่าความหลงผิด เราจะไม่อธิษฐานบนความอยาก หรือว่าความต้องการ หรือว่าความโลภนั่นเอง เราจะไม่อธิษฐานด้วยความพยาบาท หรือว่าความโกรธ เราจะไม่อธิษฐานด้วยการยึดติด หรือว่าหลงติด หรือว่าความหลงผิดของเรา ที่เกิดขึ้นที่เป็นสิ่งที่เป็นด้านลบ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเราจะไม่อธิษฐานภายใต้พลังอำนาจของตัณหาหรือว่ามารนั่นเอง เราจะอธิษฐานอย่างผู้มีสติ และอธิษฐานอย่างถูกต้องตามคำร้องของธรรม โดยการอธิษฐานจิตของเรานั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นการวางเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่เป็นการวางเป้าหมายเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความชัดเจนในการดำรงชีวิต และการอธิษฐานจิตนั้นก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทะยานไปข้างหน้าไปสู่เป้าหมายนั้น ได้ประสบผลสำเร็จอย่างที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะสิ่งสำคัญคือเมื่อเราอธิษฐานแล้ว เราก็ต้องขับเคลื่อนที่ปัจจุบัน ใช้แรงขับเคลื่อนที่ปัจจุบันนี่แหละ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราได้อธิษฐานไว้ การอธิษฐานจิตในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี เราจะอธิษฐานผ่านจุดปัจจุบัน เราจะอธิษฐานบนความมีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน ขั้นตอนในการอธิษฐานจิตมีดังต่อไปนี้นะ อันดับแรกให้นักเรียนนั้นสัมผัสโอแปดให้ชัดเจน ตื่นรู้อยู่ที่ฐาน สัมผัสรับรู้ถึงพลังหยางของตนเองให้ชัดเจน ที่ฐานจิตผู้ดู เมื่อเราชัดเจนที่ฐานหรือว่าสัมผัสพลังหยางได้ชัดเจนแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนั้นมาสัมผัส บี สอง รับรู้ถึงลมหายใจเข้าลึกสุดแบบประณีตออกยาวสุดแบบประณีต สัมผัสรับรู้ถึงลมหายใจที่เราบังคับเข้าลึกออกยาว ในขณะเดียวกันเราก็จะรู้สึกถึงความสดชื่นแจ่มใสและผ่อนคลาย ในความสดชื่นแจ่มใสนั้น มีความตื่นรู้มีความเป็นปัจจุบันอยู่กับ บี สอง เมื่อเราชัดเจนที่ บี สอง แล้ว ลำดับต่อไป ในการสัมผัส บี สอง นั้น เราจะเน้นในจังหวะการหายใจเข้า เราจะหายใจเข้าลึก ในจังหวะที่เราหายใจเข้าลึกสุดด้วย บี สอง นั้นแล้ว ให้เราส่งพลังงานหรือว่าสะสมพลังงาน ไปในจังหวะที่เราหายใจเข้าด้วย บี สอง เวลาเราหายใจเข้าลึก ส่งพลังหยางเข้าไปสะสมไว้ที่ใต้ประตู หรือว่าไปอัดแน่นไว้ที่ใต้ประตู พลังหยางหรือว่าพลังจิตนี้ หรือว่ากระแสจิตนี้ จะสะสมไปที่ใต้ประตูจนเรานั้นรู้สึกแน่นในหัว หรือว่ารู้สึกแน่นที่ใต้ประตู โดยใช้ บี สอง support เข้าไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกพร้อม รู้สึกถึงพลังงานหรือว่าพลังจิตของเราที่ใต้ประตูจนมีความชัดเจน รู้สึกถึงมวลพลังงานหรือว่าก้อนพลังงานที่อัดแน่นที่ใต้ประตู จนเราพร้อม เมื่อเราพร้อมแล้วที่จะอธิษฐานจิต ให้เราหายใจเข้าลึกสุด แล้วดันพลังที่แน่นใต้ประตูนั้น ให้ไหลออกผ่านประตู ทะลุสู่จักรวาล พร้อมคำอธิษฐานของเรา คำอธิษฐานจะถูกส่งไปพร้อมกับพลังงานหรือว่าพลังจิตที่เราอัดแน่นที่ใต้ประตูนั้น พอเราหายใจด้วย บี สอง หายใจเข้าลึกสุด ดันพลังนั้นให้ไหลออกผ่านประตู ด้วยความปราณีต ด้วยความอ่อนโยน พลังนั้นก็พุ่งขึ้นไป จากประตูสู่จักรวาล ให้เราพูดในใจหรือว่าอธิษฐานจิตขึ้นไปในจังหวะนั้น คำอธิษฐานจะถูกส่งขึ้นไปยังจักรวาล และเมื่อดวงจิตของจักรวาลทั้งหลายเขาได้เห็นถึงสิ่งที่เราอธิษฐานไว้บนบาทฐานแห่งความดี บนบาทฐานแห่งความมีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน เขาได้เห็นถึงสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้ เขาก็จะช่วยเปิดทางให้เรานั้นประสบผลสำเร็จอย่างที่เราได้อธิษฐานไว้ แต่สิ่งสำคัญ เมื่อเราอธิษฐานไว้แล้ว เราต้องขับเคลื่อนที่ปัจจุบันอย่างผู้มีสติ โดยที่ไม่มีความโลภ ความโกรธ และความหลงผิดเข้ามาข้องเกี่ยวแต่อย่างใด แรงบันดาลใจสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น แล้วเราก็จะขับเคลื่อนที่ปัจจุบันไปสู่เป้าหมายนั้นให้สำเร็จ นี่คือการอธิษฐานจิตในแบบของโปรแกรม เอ็ม อาร์ พี เมื่อเราอธิษฐานจิตขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ถอยกลับมาที่ฐานหรือว่า โอ แปด เมื่อเราถอยกลับมาที่ โอ แปด แล้วเราก็สัมผัส บี สอง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วค่อยๆลืมตาตอนหายใจเข้า นี่คือสิ่งที่มีในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี เทคนิคที่มีชื่อว่าการอธิษฐานจิต ฝึกพ้นทุกข์บ่อยๆนะ ดีกว่าปล่อยให้ตัวเราเองนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์คอยเบียดเบียน หมุนเปลี่ยนเวียนมา สติช่วยเตือนว่าเดี๋ยวมันก็ดับ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในเทคนิคต่อไปในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี เจริญพร